สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมสุรชัยแซ่หวังวิเคราะห์ฟุตบอลประจำพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เป็นบอลยูโรนะครับ คู่แรกนะครับ อิตาลีเจอกับอังกฤษนะครับ แล้วก็มีทางด้านมาซิโดเนียนะครับ เจอกับมอลตานะ คาซัคสถานนะครับ เจอกับสโลเวเนีย เดนมาร์กเจอฟินแลนด์นะครับ แล้วมีสโลวาเกียเจอกับลักเซมเบิร์กนะครับ คู่สุดท้ายคู่ที่หกนะครับ โปรตุเกสเจอกับลิกสเตนไตน์นะครับ ทั้งหมด หก คู่มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรมแจกเงินรางวัลสองร้อยบาทยังมีให้ร่วมสนุกกันเช่นเคยนะครับ กิจกรรมติดตามได้ที่ท้ายคลิปเลยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์คู่นี้กันนะครับ ผมขอฝากรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับใครที่สนใจทีเด็ด วี ไอ พี คู่ทีเด็ดฟุตบอลต่างๆนะ ราคาสูงต่ำน้ำไหลยังไง ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับ ที่ไลน์แอดแอดตองเอสสามหกห้านะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะสำหรับคอบอลทุกท่านนะครับ เข้าฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับ อิตาลีเจอกับอังกฤษนะครับแข่งขันที่สนามสตูดิโอโอลิมปิโกนะครับ แข่งขันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับ ทั้งคู่อยู่ในกลุ่ม สี่ นะครับ มีอิตาลี มาซิโดเนีย ยู เค แล้วก็อังกฤษ แล้วก็มอลตานะครับ ยังไม่มีใครได้แข่งเลยนะ ก็นี่คือเกมแรกเลยนะครับห้าเกมล่าสุดของอิตาลีนะครับ แพ้สอง ชนะสามนะครับ ไล่มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับสองเกมที่แพ้ครับ แพ้เยอรมัน ห้าสอง แล้วก็ออสเตรเลียในเกมล่าออสเตรียนะครับ ในเกมล่าสุด สองศูนย์ สามเกมที่ชนะนะครับ ชนะอาร์เบเนีย ฮังการี แล้วก็อังกฤษนะครับ ชนะอังกฤษเมื่อ วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนเก้านะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ในยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับห้าเกมในบ้านของอิตาลีนะครับ ชนะสองเสมอหนึ่งชนะชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับสองเกมที่แพ้แพ้มาซิโดเนีย แล้วก็อาร์เจนตินานะครับหนึ่งเกมที่เสมอเสมอกับทางด้านเยอรมนีนะ แล้วก็สองเกมล่าสุดนะครับ ชนะฮังการีแล้วก็อังกฤษนะครับทางด้านอังกฤษผู้มาเยือนนะครับห้าเกมล่าสุดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งชนะสามนะครับหนึ่งเกมที่แพ้นะแพ้ฝรั่งเศสในเกมล่าสุดนะครับในฟุตบอลโลกนะครับแพ้ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็มีหนึ่งเกมที่เสมอคือเสมอกับอังกฤษ เสมอกับทางด้าน ยู เอส เอ นะครับโทษทีนะครับอยู่ในฟุตบอลโลกเช่นกันนะครับสามเกมที่ชนะนะครับชนะอิหร่านนะครับแล้วก็เวลแล้วก็เซเนกัล สามศูนย์ นะครับเรียกได้ว่าฟอร์มของอังกฤษในฟุตบอล โลกที่ผ่านมาก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแต่ก็ยังไปไม่ถึงฝันนะสำหรับอังกฤษนะครับห้าเกมเยือนของอังกฤษนะครับแพ้สองเสมอหนึ่งชนะสองนะครับสองเกมที่แพ้นะครับแพ้อิตาลีแล้วก็ฮังการีนะครับหนึ่งเกมที่เสมอนะเสมอกับเยอรมนีนะครับสามเกมที่ชนะนะชนะซานมาริโน สิบศูนย์ เลยนะครับในฟุตบอลโลกนะครับแล้วก็เกมล่าสุดชนะเวลไป สามศูนย์ นะครับสองทีมนี้นะครับเจอกันเจอกันห้าครั้งหลังสุดนะครับเป็นอิตาลีชนะหนึ่งแล้วก็เสมอกันไปสี่ครั้งเลยนะครับเป็นครั้งหนึ่งเจอกันในยูโรนี่แหละนะครับเมื่อ วันที่สิบสองเดือนเจ็ดปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเสมอกันในเวลา หนึ่งหนึ่ง นะแล้วก็ต่อเวลาไปเป็นอิตาลีชนะไป สองหนึ่ง นะครับนอกนั้นเสมอกันหมดเลยนะครับแล้ววันนี้มาเจอกันในฟุตบอลยูโรอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นนัดแรกนัดเปิดสนามด้วยนะครับในราคาวันนี้นะครับเปิดมาให้ที่ราคาเสมอกันเลยนะครับทั้งสองคู่เลยอ่าทั้ง เสมอกันนะครับราคาเสมอกันนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับซึ่งวันนี้อังกฤษออกไปเยือนอิตาลีนะครับแต่ผมว่าอังกฤษเนี่ยด้วยขุมกำลังอะไรตัวตรงนักเตะพวกนี้นะครับน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกว่าอิตาลีในเวลานี้นะครับแล้วก็ฟอร์มค่อนข้าง ดีกว่าอิตาลีนะเพราะว่าได้ไปเล่นฟุตบอลโลกด้วยนะครับอิตาลีไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกที่ผ่านมานะครับผมเชื่อว่าวันนี้อิตาลีน่าจะมีแต้มอังกฤษน่าจะมีแต้มกลับออกมานะครับน่าจะไม่แพ้อิตาลีในบ้านนะครับวันนี้ผมมองแบบนี้นะครับคู่แรกนะให้ไปเสมอทางด้านอังกฤษนะครับมาต่อที่คู่ที่สองต่อเลยนะครับมาซิโดเนียนะครับเจอกับมอลต้านะแข่งขันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับทั้งมอลต้าเองแล้วก็ มาซิโดเนียนะครับอยู่กลุ่มเดียวกันกับกลุ่มอิตาลีแล้วก็อังกฤษนะครับก็คือกลุ่ม C นะครับนี่ก็เป็นเกมแรกของทั้งสองทีมนะครับห้าเกมล่าสุดของมาซิโดเนียนะครับแพ้สี่เสมอหนึ่งนะครับยังหาชัยชนะไม่ได้เลยนะครับหนึ่งเกมที่เสมอนะเสมอกับฟินแลนด์นะครับแล้วก็สามเกมที่แพ้นะครับแพ้จอร์เจีย สองศูนย์ บัลแกเรีย หนึ่งศูนย์ แล้วก็ซาอุดิอาระเบีย หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็เกมล่าสุดนะครับแพ้อาเซอร์ไบจานไป สามหนึ่ง นะครับห้าเกมในบ้านของมาซิโดเนียนะครับแพ้สามเสมอหนึ่งชนะหนึ่งนะครับสามเกมที่แพ้นะแพ้ทางด้านจอร์เจียบัลแกเรียแล้วก็อาเซอร์ไบจานนะครับหนึ่งเกมที่เสมอนะครับเสมอกับฟินแลนด์ หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็มีหนึ่งเกมที่เอาชนะได้นะก็คือชนะทางด้านกิลบาตานะครับไปสี่ประตูต่อศูนย์เลยนะครับทางด้านผู้มาเยือนนะครับมอลต้าห้าเกมล่าสุดชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับสองเกมที่แพ้นะครับแพ้เอสโตเนีย สองหนึ่ง แล้วก็ไอร์แลนด์นะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งเกมที่เสมอนะเสมอกับกรีซนะครับไป สองสอง สองเกมที่ชนะนะครับชนะอิสราเอลแล้วก็ซานมาริโนนะครับห้าเกมเยือนของมอลต้านะครับแพ้สามเสมอหนึ่งชนะหนึ่งนะครับสามเกมที่แพ้แพ้สโลเวเนียรัสเซียแล้วก็เอสโตเนียในเกมล่าสุดนะครับหนึ่งเกมที่เสมอเสมอกับไซปรัส สองสอง แล้วก็หนึ่งเกมที่ชนะนะครับชนะซานมาริโนสองประตูต่อศูนย์นะครับสองทีมนี้นะครับเจอกันห้าครั้งเจอกันสี่ครั้งหลังสุดนะมีในยูโรหนึ่งครั้งอ่าอยู่ในยูโรสองครั้งนะครับแล้วก็ใน อ่ากระชับมิตรกันนะกระชับมิตรอ่าทีมชาตินะครับเจอกันยูโรนู่นเลยนะครับย้อนไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดนู่นเลยนะครับเป็นซานมารินอ่าซานมาอ่า มาซิโดเนียนะครับชนะไปสอง สองหนึ่งแล้วก็ สี่ศูนย์นะครับแล้วก็ สองพันสอง กับ สองพันสิบ นะครับเสมอกันไปหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็อีกเกมหนึ่งก็คือปี สองพันสอง นะครับ มาซิโดเนียชนะไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับค่อนข้างแพ้ทางมาซิโดเนียนะสำหรับมอลต้าในวันนี้นะครับทำให้วันนี้นะครับเรทราคาเปิดมาให้ที่มาซิโดเนียนะครับต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับราคาสูงต่ำอยู่ที่ลูกครึ่งนะครับ ราคาแฮนดิแคปอยู่ที่ราคาราคาแฮนดิแคปไหลไปที่ลูกครึ่งนะครับโทษทีนะผมอาจจะจำข้อมูลผิดพลาดนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับตอนนี้ก็ไหลไปที่สองลูกครึ่งควบสามเป็นบางสำนักนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ที่สองลูกครึ่งอยู่นะครับซึ่งวันนี้ผมว่ามาซิโดเนียนะดูเหนือกว่านะครับอันดับ ranking ดีกว่าแต่ว่าได้ว่าได้เล่นได้เล่นในบ้านด้วยนะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นช่วงหลังเองเนี่ยไม่ดีนะครับมอต้าเนี่ยค่อนข้างดีกว่าพอสมควรนะครับซึ่งวันนี้มาซิโดเนียเองเนี่ยก็ต่อค่อนข้างแพงไปหน่อยนะลูกควบลูกครึ่งเลยนะครับก็เริ่มไหลไปที่ลูกครึ่งนะครับสำหรับผมมองว่าวันนี้ต่อแพงไปหน่อยนะครับวันนี้คู่ที่สองนะให้ไปลองทางด้านมอต้านะครับมาต่อที่คู่ที่สามต่อเลยนะครับคาซัคสถานเจอกับสโลวีเนียนะครับแข่งขันที่สนามอัตนาอารีนานะครับน่าจะบ้านของคาซัคสถานนะครับแข่งขันในเวลาสี่ทุ่มนะครับสองทีมนี้นะครับอยู่กลุ่ม S นะครับมีทางด้านนอร์ทไอร์แลนด์แล้วก็เดนมาร์กแล้วก็ซานมาริโนแล้วก็ฟินแลนด์นะครับนี่ก็เป็นเกมแรกของทั้งสองทีมนะครับหากเกมล่าสุดของคาซัคสถานนะครับชนะสองแพ้สามนะครับแล้วก็เป็นการแพ้มาสามเกมติดแล้วนะครับสองเกมที่ชนะน่าชนะเบลารุสไป สองหนึ่ง นะครับแล้วก็มีสโลวาเกีย สองหนึ่ง นะครับ สามเกมที่แพ้นะครับแพ้อาเซอร์ไบจานไป สามศูนย์ นะครับแล้วก็มี อุซเบกิสถานไป สองศูนย์ แล้วก็เกมล่าสุดนะครับแพ้ทางด้านอาหรับเอมิเรตส์ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับห้าเกมในบ้านของคาซัคสถานนะครับ เสมอหนึ่งครั้งนะเสมอหนึ่งแล้วก็ชนะสี่นะครับเป็นการเสมอใน เกมน่าจะเป็นทางด้านเนชั่นลีกนะครับเสมอกับโมโนวานะก็ต่อเวลาไปเป็นทางด้านโมโนวาเอาชนะไปได้นะครับแล้วก็สี่เกมที่ชนะนะครับชนะชนะทากิสถานไป หนึ่งศูนย์ นะครับอาเซเบ อาเซอร์ไบจานไป สองศูนย์ นะครับแล้วมีสโลวาเกีย สองหนึ่ง แล้วก็เกมล่าสุดนะครับชนะเบลารุสไป สองหนึ่ง นะครับทางด้านผู้มาเยือนนะครับสโลเวเนียห้าเกมล่าสุดนะเสมอสองชนะสามนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับสองเกมที่เสมอนะเสมอสวีเดนแล้วก็เซอร์เบีย สองสอง นะครับสามเกมที่เสมออ่าสามเกมที่ชนะนะครับชนะนอร์เวย์แล้วก็โรมาเนียแล้วก็เกมล่าสุดนะครับชนะมอนเตเนโกรไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทางด้านห้าเกมเยือนของสโลเวเนียนะครับเสมอสามแพ้หนึ่งชนะหนึ่งนะครับหนึ่งเกมที่แพ้นะแพ้เซอร์เบียไป สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็มีสามเกมที่เสมอนะเสมอกาตาร์ ศูนย์ศูนย์ นะครับนอร์เวย์ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็สวีเดน หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็เกมล่าสุดเอาชนะโรมาเนียมาได้หนึ่งประตูอ่าสองประตูต่อหนึ่งนะครับสองทีมนี้นะครับยังไม่เคยเจอกันเลยนะครับน่าจะเป็นครั้งแรกนะแล้วก็เป็นทีมจาก อ่าน่าจะยุโรปนะสโลเวเนียน่าจะอยู่เจอกับทางด้าน คาซัคสถานนะครับซึ่งวันนี้นะครับ rate ราคาเปิดมาให้ที่สโลเวเนียนะครับต่อที่ราคาครึ่งลูกนะแล้วตอนนี้ก็ไหลลงมาที่ราคาปอปอนะแล้วก็ไหลขึ้นไปที่ครึ่งลูกเหมือนเดิมนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับซึ่งวันนี้ก็แน่นอนนะสโลเวเนียน่าจะมีนักเตะแล้วก็ชื่อชั้นทีม ranking ที่ดีกว่านะครับต่างจากคาซัคสถานนะที่ไม่ค่อยมีตัวที่เล่นแบบดังๆสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นเองนะคาซัคสถานถึงแม้จะได้เล่นในบ้านนะวันนี้เจอสโลเวเนียที่เป็นทีมที่ อันดับดีกว่าแล้วก็ทุกอย่างดีกว่าอยู่แล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมเชื่อว่าสโลเวเนียน่าจะมีแต้มแรกนะครับคู่ที่สามนะให้ไปต่อทางด้านสโลเวเนียนะครับมาต่อที่คู่ที่สี่ต่อเลยนะครับเดนมาร์กเจอกับฟินแลนด์นะครับแข่งขันที่สนามพาร์เคนบ้านของเดนมาร์กนะครับแข่งขันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับเดนมาร์กนะครับอยู่ในกลุ่ม S นะครับมีสโลเวเนียแล้วก็นอร์ทไอร์แลนด์นะครับแล้วก็คาซัคสถานนะแล้วก็มีทางด้านซานมาริโนนะครับแล้วก็มีฟินแลนด์นะครับสองทีมนี้นะครับน่าจะเล่นเป็นครั้งแรกด้วยนะครับน่าจะเป็นเกมแรกของวันนี้นะครับสองห้าเกมล่าสุดของเดนมาร์กนะครับแพ้สามเสมอหนึ่งชนะหนึ่งนะครับสามเกมที่แพ้นะแพ้โครเอเชียนะครับแล้วก็ฝรั่งเศสแล้วก็ออสเตรเลียในเกมล่าสุดนะครับหนึ่งเกมที่เสมอนะเสมอกับตูนิเซีย ศูนย์ศูนย์ นะครับหนึ่งเกมที่ชนะก็ชนะทางด้านฝรั่งเศสมาได้นะครับใน นู่นเลยนะปี สองพันยี่สิบสอง นะครับยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับทางด้านเดนมาร์กในบ้านนะครับห้าเกมล่าสุดนะแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งชนะสามนะครับหนึ่งเกมที่แพ้แพ้โครเอเชีย หนึ่งศูนย์นะหนึ่งเกมที่เสมอเสมอกับตูนิเซียในเกมล่าสุดนั่นก็คือศึกฟุตบอลโลกที่ผ่านมานั่นเองนะครับสามเกมที่ชนะนะครับชนะเซอร์เบียนะครับออสเตรียแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับฟินแลนด์นะครับผู้มาเยือนห้าเกมล่าสุดนะครับแพ้สองเสมอสองชนะหนึ่งนะครับสองเกมที่แพ้ก็คือสองเกมล่าสุดนะครับแพ้มาสองเกมติดแล้วนะครับแพ้สวีเดน สองศูนย์ แล้วก็เอสโตเนีย หนึ่งศูนย์ นะครับหนึ่งเกมที่เสมอนะเสมอกับนอร์เวย์แล้วก็ซานมาซิโดเนียนะครับหนึ่งเกมที่ชนะชนะทางด้านมอนเตเนโกรได้สองประตูต่อศูนย์นะครับห้าเกมเยือนของฟินแลนด์นะครับแพ้สองเสมอสองแล้วก็ชนะหนึ่งเช่นกันนะครับสองเกมที่แพ้นะแพ้บอสเนียนะครับแล้วก็สวีเดนในเกมล่าสุดหนึ่งเกมสองเกมที่เสมอนะเสมอกับนอร์เวย์แล้วก็มาซิโดเนียนะครับหนึ่งเกมที่ชนะก็คือมอนเตเนโกรนะครับสองทีมนี้นะครับเจอกันห้าครั้งหลังสุดนะเป็นเดนมาร์กชนะสามแล้วก็ฟินแลนด์ชนะหนึ่งนะครับเสมอกันไปหนึ่งครั้งนะครับ เดนมาร์กชนะนู่นเลยนะครั้งที่ห้านู่นเลยนะครับยังเป็นเมื่อปีแปดเจ็ดเลยนะเดนมาร์กชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็เสมอกันเมื่อปีสองพันสามนะครับเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ในฟุตบอลกระชับมิตรกันนะครับแล้วก็กระชับมิตรมาสองเกมแล้วก็เป็นเดนมาร์กชนะได้นะครับแต่ว่าเกมล่าสุดเจอกันในยูโรนะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะเป็นทางด้านฟินแลนด์ชนะเดนมาร์กไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทำให้วันนี้นะครับเรทราคาเปิดมาให้ที่เดนมาร์กนะครับต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับราคาไข่ไหลไปที่ลูกครึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วครับราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับซึ่งวันนี้ก็แน่นอนนะครับผมว่าเดนมาร์กนะมีตัวผู้เล่น แล้วก็ทุกอย่างเหนือกว่าฟินแลนด์อยู่แล้วนะครับแต่วันนี้นะเดนมาร์กนะครับไม่มี นักเตะหลักๆหลายคนเลยนะที่ผมได้ยินข่าวมานะครับทางด้านฟินแลนด์ค่อนข้างพร้อมกว่านะวันนี้นะครับแล้วก็ ออกบ้านมาเนี่ยก็เป็นรองค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เสียเปรียบ เรื่องแค่ออกบ้านมาแค่นั้นเองนะครับแต่ตัวผู้เล่นเนี่ยก็ยังประมาณสูสีกันนะเพราะว่าเกรดฟุตบอลมันก็ไม่ได้ต่างกันแล้วนะเดนมาร์กกับฟินแลนด์ตอนนี้นะครับซึ่งวันนี้ผมเชื่อว่าฟินแลนด์น่าจะน่าถ้าถ้าแพ้กับแพ้ไม่ขาดนะผมมองวันนี้นะครับสำหรับฟินแลนด์นะครับคู่ที่สี่นะให้ไปลองทางด้านฟินแลนด์นะครับมาต่อกันคู่ที่ห้าต่อเลยนะครับสโลวาเกียเจอกับลักเซมเบิร์กนะครับแข่งขันที่สนามบ้านของสโลวาเกียนะครับแข่งขันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับสังทองทีมนี้อยู่ในกลุ่ม J นะครับมีโปรตุเกสสโลวาเกียไอร์แลนด์แล้วก็ลักเซมเบิร์กแล้วก็บอสเนียนะครับเรามีอ่าลิกเทนสไตน์นะครับเกมนี้ก็เป็นเกมแรกของทั้งสองทีมนะครับห้าเกมล่าสุดของทางด้านสโลวาเกียนะครับแพ้สองเสมอสามนะครับสองเกมที่แพ้นะแพ้อาเซอร์ไบจันแล้วก็คาซัคสถาน สองหนึ่ง นะครับสามเกมที่เสมอนะครับเสมอกับเบลารุส หนึ่งหนึ่ง นะครับมอนเตเนโกร สองสอง แล้วก็เสมอชิลีในเกมล่าสุด ศูนย์ศูนย์ นะครับห้าเกมในบ้านของสโลวาเกียนะครับแพ้สองเสมอสามเช่นกันนะครับสองเกมที่แพ้นะก็แพ้ ทางด้านอาเซอร์ไบจันแล้วก็ คาซัคสถานเลยนะครับสามเกมที่เสมอก็เหมือนเดิมนะครับเสมอสโลเวเนียนะครับ หนึ่งหนึ่ง เบลารุส หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชิลีในเกมล่าสุด ศูนย์ศูนย์ นะครับลักเซมเบิร์กผู้มาเยือนนะครับห้าเกมล่าสุดเสมอสี่ชนะหนึ่งนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ หนึ่งเกมที่เอาชนะได้นะครับชนะลิทัวเนียมา หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็สี่เกมที่เสมอนะมีทางด้าน ไอร์แลนด์นะครับแล้วก็มีตุรกีแล้วก็ฮังการีแล้วก็เกมล่าสุดเสมอกับทางด้านบัลแกเรียไป ศูนย์ศูนย์ นะครับเกมเยือนของลักเซมเบิร์กนะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งชนะสามนะครับถือว่าฟอร์มใช้ได้เลยนะครับหนึ่งเกมที่แพ้นะแพ้ทางด้านบอสเนียเป็น หนึ่งศูนย์ นะครับเสมอกับทางด้านตุรกีในเกมล่าสุด สามสาม สามเกมที่ชนะนะครับชนะอาเซอร์ไบจานลิทัวเนียแล้วก็ทางด้านไอร์แลนด์นะครับสองทีมนี้ไม่เคย เจอกันที่ เรียกว่าไงนะไม่เคย ไม่เคยเจอกันในยูโรหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจอ๋อเคยเจอนะครับเคยเจอกันในยูโรมาสองครั้งนะครับห้าครั้งหลังสุดที่เคยเจอกันนะเป็นทางด้านสโลวาเกียชนะสี่ครั้งแล้วก็ลักเซมเบิร์กชนะหนึ่งครั้งนะครับเจอกันในฟุตบอลโลกปีสองพันสี่กับสองพันห้านะครับเป็นสโลวาเกียตบไป สี่ศูนย์ แล้วก็ สามหนึ่ง ทั้งสอง ทั้งปีสองพันสี่แล้วก็สองพันห้าเลยนะครับ แล้วก็ปีสองพันสิบเอ็ดนะ น่าจะเป็นการ คัดเลือกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่มีสองพันสิบสี่กับมีสองพันสี่กับสองพันห้านะครับแล้วก็ปีสองพันสิบเอ็ดนะครับเจอกันในฟีฟ่ากระชับมิตรนะเป็นลักเซมเบิร์กชนะไป สองหนึ่ง นะครับแล้วก็ปีสองพันสิบห้า สองครั้งนะครับเจอกันในยูโรนะเป็นอ่าสโลวาเกียชนะไป สี่สอง นะครับแล้วก็สโลวาเกียในบ้านปีสองพันห้าเช่นกันนะชนะไป สามศูนย์ นะครับลักเซมเบิร์กเองเนี่ยค่อนข้างแพ้ทางสโลวาเกียอยู่นะครับซึ่งวันนี้ก็เจอกันในบ้านของสโลวาเกียนะครับทำให้วันนี้นะครับเรทราคาเปิดมาให้ที่สโลวาเกียต่อที่หนึ่งลูกนะครับราคาก็ไหลขึ้นไปที่ลูกควบลูกครึ่งแล้วนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามนะราคาไหลลงมาที่สองลูกครึ่งนะครับซึ่งวันนี้เจอบอลแพ้ทางนะเจอบอลแพ้ทางด้านสโลวาเกียหนักเลยนะครับสำหรับลักเซมเบิร์กนะครับเจอกันห้าครั้งเนี่ยชนะได้แค่ครั้งเดียวก็เป็นการกระชับมิตรด้วยนะครับแล้วก็ไม่ไม่ใช่เป็นเกมทางการสักเท่าไหร่นะครับซึ่งวันนี้เป็นการเป็นการเจอกันในทางการเลยนะแล้วก็ไม่รอบเป็นกลุ่มของยูโรนะครับผมเชื่อว่าวันนี้สโลวาเกียจัดเต็มแน่นอนนะแล้วก็ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับผมเชื่อว่าวันนี้หนึ่งลูกของสโลวาเกียมีเห็นแน่นอนนะครับรอเม็ดสองได้เลยนะสำหรับสโลวาเกียนะครับคู่ที่ห้านะให้ไปต่อทางด้านสโลวาเกียนะครับมาต่อที่คู่ที่หกต่อเลยนะครับเป็นคู่ท้ายนะครับระหว่างโปรตุเกสเจอกับลิกสเตนสไตน์นะครับแข่งขันในบ้านของโปรตุเกสนะครับแข่งขันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับทั้งหมดทั้งคู่อยู่ในกลุ่ม J นะครับ แล้วก็เป็นเกมแรกของทั้งสองทีมด้วยนะครับห้าเกมล่าสุดของโปรตุเกสนะครับแพ้สองชนะสามนะครับสองเกมที่แพ้แพ้เกาหลีใต้ในฟุตบอลโลกที่ผ่านมานะครับเราโมร็อกโก หนึ่งศูนย์ นะครับสามเกมที่ชนะน่าชนะกาหน้าอุรุกวัยแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์มา หกหนึ่ง นะครับห้าเกมในบ้านของโปรตุเกสนะครับ หนึ่งเกมที่แพ้นะแพ้ทางด้านสเปนนะครับแต่ว่าในบ้านเนี่ยไม่นับนะเพราะมันเป็นการไปเจอกันที่กาตาร์เป็นฟุตบอลโลกนะครับสามครั้งล่าสุดนะครับแต่มีครั้งหนึ่งนะที่เจอในบ้านเจอกับจอร์เจียนะครับชนะจอร์เจียไป เออไม่ใช่จอร์เจียนะไนจีเรียนะครับชนะจอร์เจียไป สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็ฟุตบอลโลกที่ผ่านมานะครับกาหน้า สามสอง นะครับอุรุกวัย สองศูนย์ แล้วก็โปรตุเกสหกอ่าสวิตเซอร์แลนด์ หกหนึ่ง นะครับทางด้านลิสไนผู้มาเยือนนะครับห้าเกมล่าสุดแพ้ทั้งห้าเกมเลยนะครับแพ้อันโดรา สองหนึ่ง นะครับลาเวีย สองศูนย์ อันโดรา สองศูนย์ นะครับมอลโดวา สองศูนย์ แล้วก็ อ่ากิบัวต้าเนี่ย สองศูนย์ นะครับฟอร์มไม่ดีมากๆนะสำหรับทางด้านลิกสเตนไตน์นะครับห้าเกมเยือนของลิกสเตนไตน์นะครับแพ้ทั้งห้าเกมเหมือนกันนะครับสถิติเดียวกันเลยนะครับชนะแพ้ไอร์แลนด์ หนึ่งศูนย์ นะลาวีลาเวียเนี่ยสอง หนึ่ง หนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็มีอันโดรา สองหนึ่ง นะมอลโดวา สองศูนย์ แล้วก็กิบต้าไป สองศูนย์ นะครับสองทีมนี้นะครับเจอเจอกันห้าครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านโปรตุเกสชนะสี่แล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้งนะครับเสมอกันในปี สองพันสี่ นะเป็นฟุตบอลโลกนะครับเสมอกันไปสองประตูต่อสองนะครับนอกนั้นเจอกันในยูโรสองครั้งเป็นโปรตุเกสชนะ แปดศูนย์ แล้วก็ ห้าศูนย์ นะครับแล้วก็ครั้งหนึ่งปี สองพันห้า นะโปรตุเกสชนะไป สองหนึ่ง นะครับแล้วก็ครั้งล่าสุดนะเจอกันเมื่อปี สองพันเก้า นะครับเป็นการกระชับมิตรนะโปรตุเกสชนะไปสามประตูต่อศูนย์นะครับค่อนข้าง พุนอยู่เหมือนกันนะสำหรับทางด้านลิกสเตนไตน์นะครับซึ่งวันนี้นะครับเหรียญราคาเปิดมาให้ที่โปรตุเกสนะต่อแพงเลยนะครับต่อที่ห้าลูกเลยนะครับ ราคาสูงต่ำเนี่ยอยู่ที่ห้าลูกอ่าห้าลูกควบห้าลูกครึ่งนะไปไหลไปที่ห้าลูกครึ่งควบหกก็มีนะครับซึ่งวันนี้ต่อแพงมากๆนะสำหรับทางด้านโปรตุเกสนะครับมันก็เจออย่างว่านะเจอลิกเซนไตน์เป็นทีมจากไหนผมก็ยัง <laughs> ไม่ค่อยรู้จักเลยนะครับมาเจอโปรตุเกสแล้วก็งานหนักไปหน่อยนะน่าจะเป็นยูโรของคริสเตียโน่ด้วยมั้งนะเกมสุดท้ายของน่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของคริสเตียโน่นะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเล่นต่อหรือเปล่านะครับแต่ว่าคุมกำลังเองทุกอย่างเองเนี่ยโปรตุเกสเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับทุกอย่างเลยนะทุกด้านทุกมุมนะโปรตุเกสไทยไม่มีอะไรที่จะสู้นะครับวันนี้ก็เลยเหรียญราคาเปิดมาห้าลูกนะครับ ผมมองว่าห้าลูกของโปรตุเกสเนี่ยมันก็มันก็เยอะเกินไปอยู่นะผมมองแบบนี้นะครับผมว่าไม่น่าจะไม่น่าจะแพ้ขาดขนาดนั้นน่าจะมีสัก สามศูนย์ หรือ สี่ศูนย์ อะไรประมาณนี้นะครับผมว่าไม่น่าถึงไม่ไม่น่าถึง หกศูนย์ นะไม่น่าเสียในราคานะครับคู่ที่หกนะให้ไปลองทางด้านลิกสเตนสไตน์นะครับส่วนกิจกรรมนะครับกิจกรรมใช้คู่อิตาลีและก็อังกฤษเลยนะครับเพียงแค่คอมเมนต์เข้ามาในช่อง YouTube ผมนะว่าระหว่างสองทีมนี้นะครับทีมใดเป็นทีมชนะนะครับเป็นแค่นี้อีกนะคอมเมนต์แล้วก็แคปรูปนะครับมาส่งที่ ไลน์ แอด แอด ตอง เอส สามหกห้านะครับอย่าลืมนะคอมเมนต์อย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องแคปรูปมาส่งด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอด ตอง เอส สามหกห้านะครับก็ฝากกันไปด้วยนะสำหรับกิจกรรมแจกเงินรางวัลสองร้อยบาทนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันทั้งหมดหกคู่ที่ให้ไปนะมีอะไรกันบ้างนะครับคู่แรกนะครับอิตาลีอิตาลีนะครับเจอกับอังกฤษนะผมให้ไปเสมออังกฤษนะครับคู่ที่สองมาซิโดเนียเจอกับมอลตานะให้ไปลองมอลตานะครับคู่ที่สามคาซัคสถานเจอกับสโลเวเนียนะครับผมให้ไปต่อทางด้านสโลเวเนียนะครับแล้วก็คู่ที่สี่นะเดนมาร์กเจอกับฟินแลนด์นะครับให้ไปลองเดนมาร์กนะครับคู่ที่ห้าสโลวาเกียนะครับเจอกับลักเซมเบิร์กนะให้ไปต่อสโลวาเกียนะครับคู่ที่หกคู่ท้ายโปรตุเกสเจอกับลิกสเตนสไตน์นะครับให้ไปลองทางด้านลิกสเตนสไตน์นะครับทั้งหมดคู่ก็มีประมาณนี้นะครับชอบใจถูกใจบทวิเคราะห์วิจารณ์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องสุรชัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูบอลให้สนุกขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ